ครับมาพาไปชมครับชมบ้าน วัดกันนะ วัดโนนพัฒนาตำบลเมืองปราสาทครับ วันพรุ่งนี้วันที่15พฤศจิกายนมีงานใหญ่ครับเดี๋ยวไปดูไปเตรียมงานกัน เขาก็เปลี่ยนดินไม่ได้วันที่14พฤศจิกายน68นะครับ ตอนนี้ผมก็ขับรถมาชม มาบอกบุญ พอลูกสาวผมก็มา เผื่อใครจะมาทำบุญทำทานครับ ทางเขาก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมีไฟแต่ก็คือก็ต้องติดไฟ ครับ ได้ข่าวว่าเป็นวัดแล้วมั้ง ไม่ใช่สำนักสงฆ์ ก็ไปดูยังไงเนี่ย ทางเขาทางไหน ป่าช้าอันนี้ป่าช้านะครับ <laughs> เขาผิดทางป่าช้า <laughs> นี่นะครับ เขานี่ครับ มาดูนี่ครับไม่กำลังใจครับ ครับ คนพื้นถิ่นนะจะมีงาน มีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวมาดู เข้ามาวัดแล้วครับ โอ้หลังคา มาขายของเนี่ย
มาขายเสื้อผ้าค่ะคุณ
ครับครับ
ครอบครัวของคุณ
มา
ขอลูกหลานร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อ
พระประธาน
พระจรัส เกสโลวัดจันทัด ร่วมหล่อพระประธานอุโบสถนะครับ
โอ้
เป็นเจ้าภาพแท่งทอง
ศาลา
1,000 บาท คุณ เยาวมาศชาติภูกา500 บาทคุณจันใจคุณประสิทธิ์ โยมสิริวัฒน์ทองหล่อพระประธาน500
นี่ก็
บาท นางสาว
อันนี้ก็เตรียมครับ พรุ่งนี้ครับ
สุวรรณีบุญกลาง
สวัสดีครับ
นางสาวสุวรรณีบุญกลาง
ผมมีงานอะไรเนี่ย
ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน500 บาท
เททองวันไหน
นางสาวสุกัญญาบุญกลาง
ครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน
เททองวันไหนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จ้ะวันที่15จ้ะ
500 บาท
พรุ่งนี้ 15
คุณติ้วคุณบุญช่วยกอเงิน
จ้ะมาร่วมกันนะจ้า
มีกิจกรรมตอนเช้าเนี่ยมีไอดึง
กลางร่วมเป็นเจ้าภาพ พร้อมครอบครัวร่วมเป็นเจ้า
มี
สวัสดี
ภาพแท่ง
ไม่ใช่อะไรก็จะ
ครับ
ทองหล่อพระประธาน 500 บาท
มีพระเทศค่ะเทศตองธรรมาสจ้ะ
ตอนเช้า
ประมาณจักเที่ยงเนี่ย
ตอนเที่ยง
แต่เททองน่ะประมาณ5 โมง
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นจ้ะ
อ๋อแล้วก็มีมโหสพอะไรไหม
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีอ๋อแล้วก็มาทำบุญได้เนาะ
ถ้าห้ามจัด
คุณกาชิตคุณกานอนพร้อมครอบครัวนะครับอันนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน
อ๋อช่วงนี้ก็ห้ามจัดเนาะเออลืมไป เนี่ย ครับเออดีครับ
มหรสพแล้วพอดีก็ห้ามจัด
500 บาท นางสาว
ครับผม <laughs> พรุ่งนี้เนาะมีพรุ่งนี้เนาะ
บรรลักษณ์โป่งสันเทีย
โอเคครับ
พร้อมครอบครัวร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทอง
ครับ อันนี้ก็
หล่อพระประธาน 1,000 บาทคุณสุทินกิติ
ครับผม <laughs> ไปดูกันครับ
ธีรกุล
เยี่ยม
ทองหล่อพระประธานโยมปานี
มาดูเตรียมการครับ
คุณปานีนะครับโป่งสันเทีย
รอพระ
ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน
นะครับ
100 บาท
อย่าลืมมาด้วยพรุ่งนี้ครับ15พฤศจิกายน68ครับ เจ้าอาวาส
1,000 บาทนะครับอันนี้
ต่างๆร่วม
คุณปีชา
เตรียมการครับสาวเททอง5 โมงเย็น
คุณปีชาคุณกำไรพุทธกลางร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน500 บาท คุณเบญจวรรณงามเข็มกลางร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน500 บาท
นี่ก็มา
คุณกองศิลป์กาดกลางและครอบครัว
นี่ก็มาเตรียมการ
ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อ
หล่อพระประธาน
คุณสำเริงขายสูงเนินร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทอง100 บาท
นี่ครับ
คุณพินิจคุณอมรดา โยมชมพุนเจ้ากลางนะครับอันนี้คุณชมพุนเจ้ากลางด้วยนะครับ
อันนี้ก็เตรียมการนะครับหล่อ
ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน
เตรียมหล่อพระประธานนะครับ
1,500 บาท คุณดวงเดือนแจงกลางร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน500 บาท นางสาววริการชัยชนะ ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน 1,500 บาท
นี่ก็เตรียม
คุณสมศักดิ์คุณ
ครับ
วรดาเนียนสันเทียนะครับอันนี้เป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน 500 บาท
เตรียมการครับ สั่งของมาจากไหนไม่รู้ครับ เตรียมการนะครับ
คุณกัง ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน 1,000 บาท
สวัสดีครับ
คุณวัชรพงศ์บุญชอบ
สวัสดีครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน 500 บาท
พรุ่งนี้มีจักโมงจักยามกิจกรรม
4 โมงเย็นค่ะ
คุณวาสนาการรุ่นเรือง
เราตอนแต่มาจะเช้าได้เนาะ
ค่ะ มามีเพล
แล้วก็นางสาวกนิกาซึมกลาง
แล้วก็มีเทศ ตอนบ่าย 2บ่าย 3
ตอนเช้าก็มาทำบุญได้แล้วก็มีเทศดาครับ
แล้วก็นายธีรพัฒน์ไพเขียวและพร้อมครอบครัว
เลี้ยงเพลพระแล้ว
เลี้ยงเพลพระ
นะครับอันนี้ร่วมเป็นเจ้าภาพ
แล้วก็มีเทศ
แท่งทองหล่อพระประธาน 500 บาท
4-5 โมงเย็นก็เททอง มี
คุณไพฑูรย์กาดการดอนพร้อมครอบครัวร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน500
4 โมงเย็นก็เริ่ม พิธีบวงสรวง
บาท
ส่งให้ผมตรงไหนกันนะไทยก็ได้ครับ
คุณตากอใจเจือเจมสารน้อย
ครับ
ร่วมเป็นเจ้าครอบครัวร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน
ใช้เจ้าภาพมาโอเคเดี๋ยวให้เขาธุระก่อนเดี๋ยวให้เขาธุระก่อนธุระก่อน
500 บาท
โอเคครับ
คุณสมศักดิ์สำรวม
อันนี้ก็มา
คุณสมจิตผมงามแท่งทองหล่อพระประธาน
กันด้วยครับพรุ่งนี้ครับ ถึง
20,000 บาทนะครับอันนี้
4-5 โมงเย็นก็มีการหล่อพระประธานโอเคครับวัด
คุณจำลองสำรวมและครอบครัว
โนนพัฒนา
ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่งทองหล่อพระประธาน500
ตำบลเมืองศาสตร์อำเภอสูง
บาทตรงเรากลางพร้อมครอบครัว
ครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพแท่ง